ศาลาเฉลิมกรุงเป็นผลงานการออกแบบชิ้นแรกของหม่อมเจ้าสมัยเฉลิมกฤดากร สถาปนิกผู้สำเร็จการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศส สันนิษฐานว่าได้แนวคิดมาจากโรงละครที่ถนนชองเซลิเซ่ กรุงปารีส ประยุกต์เป็นอาคารรูปแบบสากลร่วมสมัย ผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมตะวันตกและสถาปัตยกรรมไทย อาคารเป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมเรียบเกลี้ยง สูงตระหง่านมั่นคงสไตล์ตะวันตก โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแข็งแรง ด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยใหม่ มีการเปิดพื้นที่ด้านหน้ากว้างขวาง ไม่มีเสามาบังตา การออกแบบในส่วนอื่น เช่นผนัง ประตู บานพับ ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ชมภาพยนตร์